คะน้ากรอบกรอบ อันนี้ก็ผักสลัด พี่น้อง มื้อนี้น้ำก็เป็นหยังบ่ไหลบ่แห้ง สลัดสีม่วงจ้า เอาเหาะอยู่นี่ มีทุกอย่าง พี่ อันนั้นกำลังแปะใหม่พี่น้องนั่น เห็นสาดคุ้มอยู่นั่น แปะใหม่จ้า ผักสวนครัวเล็กๆ คะน้ากรอบกรอบ อันนี้ก็ผักสลัด โอเคแล้วจ้า นี่ผักคะน้ายายงามๆ พี่น้อง น้อยๆ แต่ว่ากรอบกรอบ มาเด้อ มาเด้อ มาเอาไปกินเด้อ งามคักอีหลีเลย บ่มีผู้กิน คันมีแท้ๆ ก็บ่คิดอยากพี่น้อง เนี่ย คะน้ากรอบกรอบ อันนี้ก็ผักสลัด น้อยๆ นี่ละจ้า กำลังหว่านใหม่ก็มีพี่น้องนี่ กำลังสิเกิดอยู่นี่ เบี้ยน้อยๆ กำลังสิเกิด ผักยายปลูกไว้อยาก คะน้ากรอบกรอบ อันนี้ก็ผักสลัด งามคักอีหลีเลย บ่มีผู้กิน คันมีแท้ๆ ก็บ่คิดอยากพี่น้อง เนี่ย สลัดสีม่วงจ้า เอาเหาะอยู่นี่ มีทุกอย่างล่ะพี่น้อง มื้อนี้น้ำก็เป็นหยังบ่ไหลบ่แห้ง ไหลพอจอกๆ นี่ มา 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 เอาผักไปกินเด้อ ผักอันนี้แปะปัน เอาไว้อยากไว้กินจ้า ผักสลัดสีม่วงพี่น้อง ปลูกยากยากเด้อพี่น้อง ผักอันนี้ อันนี้งามคักนี่ มาเอาไปกินซอยแหน่พี่น้อง พุ้นนะ ใผอยากก็มาเอาไปกินเด้อ นั่นก็ต้นบักฮุ่ง สวนน้อยๆ แต่ว่าก็มีกะเพรา มีตะไคร้พี่ อันนั้นกำลังแปะใหม่พี่น้องนั่น เห็นสาดคุ้มอยู่นั่น แปะใหม่จ้า ผักสวนครัวเล็กๆ กินกับป่นกับแจ่ว มา มา มาเอาไปกินเด้อ บ้านยาย อันนี้ก็สลัดสีม่วง มีมะเขือ ผักสวนครัว เพิ่นว่าผักสวนครัวเนาะจ้า มีบักพริกต้นหนึ่งสองต้น พอได้เก็บอยากเก็บกินก็ คะน้ากรอบกรอบ อันนี้ก็ผักสลัด กินบ่เบิด ก็ได้เอาถิ่ม คันมีเจ้าของ ของเจ้าของก็พอได้เก็บ อยากกินเท่าใดก็เก็บเท่านั้น บ่ได้เก็บเกินพี่น้อง นี่กำลังหว่านใหม่พี่น้อง เห็นบ่ เบี้ยน้อยๆ เขียวๆ นี่กำลังเกิด หว่านใหม่แล้วพี่น้อง สลัดสีม่วงจ้า เอาเหาะอยู่นี่ มีทุกอย่าง กินบ่เบิดก็ได้เอาถิ่ม คันมีเจ้าของ ของเจ้าของก็พอได้เก็บ อยากกินเท่าใดก็เก็บเท่านั้น บ่ได้เก็บเกินพี่น้อง นี่กำลังหว่านใหม่พี่น้อง เห็นบ่เบี้ยน้อยๆเขียวๆนี่ กำลังเกิด หว่านใหม่แล้วพี่น้อง ก็บ่ได้เอาถิ่ม ก็ได้แบ่งพี่แบ่งน้องกินนำเนาะจ้ะ แบ่งพี่แบ่งน้องกินนำ อันนี้ผักงามอยู่พี่น้อง เย็นมาทำหน้าที่เข้าสวนเหมือนเดิมจ้า เข้าสวนรดน้ำผักจ้า ไอ้มีบัวละพา มีผักคะน้า มาจ้า ตกแลงมา หดผักคือเก่าละพี่น้อง เข้าสวนผักน้อยๆ งามคักอีหลีเลย บ่มีผู้กิน คันมีแท้ๆก็บ่คิดอยากพี่น้อง เนี่ย ไอ้มีบัวละพา มีผักคะน้า ไอ้มีบัวละพา มีผักคะน้า ไอ้มีบัวละพา มีผักคะน้า งามคักอีหลีเลย บ่มีผู้กิน คันมีแท้ๆก็บ่คิดอยากพี่น้อง เนี่ย ซื้อเพิ่นก็ 5 บาท 10 บาท บางเทื่อซื้อมา ไอ้มีบัวละพา มีผักคะน้า มีมะเขือ ผักสวนครัว เพิ่นว่าผักสวนครัวเนาะจ้ะ มีบักพริกต้นหนึ่งสองต้น พอได้เก็บอยากเก็บกินก็หดผักคือเก่า ผักคะน้าจ้า มะเขือ ผักกาดหิน ตกไหลพอจอกๆนี่ มา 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 เอาผักไปกินเด้อ ผักอันนี้แปะปัน หดผักคือเก่า ผักคะน้าจ้า มะเขือ ผักกาดหิน ตกไอ้มีบัวละพา มีผักคะน้า นี่กำลังหว่านใหม่พี่น้อง เห็นบ่เบี้ยน้อยๆเขียวๆนี่ กำลังเกิด หว่านใหม่แล้วพี่น้อง หดผักคือเก่า ผักคะน้าจ้า มะเขือ ผักกาดหิน ตกไหลพอจอกๆนี่ มา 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 เอาผักไปกินเด้อ ผักอันนี้แปะ คะน้ากรอบกรอบ อันนี้ก็ผักสลัด ผักสลัดสีม่วงพี่น้อง ปลูกยากยากเด้อพี่น้อง ผักอันนี้ อันนี้งามคักนี่ มาเอาไปกินซอยแหน่พี่น้อง พุ้นนะ คะน้ากรอบกรอบ อันนี้ก็ผักสลัด ซื้อเพิ่นก็ 5 บาท 10 บาท บางเทื่อซื้อมา มาจ้า ตกแลงมา หดผักคือเก่าละพี่น้อง เข้าสวนผักน้อยๆ ไผอยากก็มาเอาไปกินเด้อ นั่นก็ต้นบักฮุ่ง สวนน้อยๆ แต่ว่าก็มีกะเพรา มีตะไคร้ กินกับป่นกับแจ่ว มา มา มาเอาไปกินเด้อ บ้านยาย อันนี้ก็สลัดสีม่วง หดผักไปก่อนพี่น้อง สวนเล็กๆ ผักคะน้าสวยๆ กรอบๆ ตัดแล้วพี่น้อง สองต้นมื้อเช้านี่ ผักคะน้า มาจ้า ตกแลงมา หดผักคือเก่าละพี่น้อง เข้าสวนผักน้อยๆ นี่กำลังหว่านใหม่พี่น้อง เห็นบ่ เบี้ยน้อยๆ เขียวๆ นี่กำลังเกิด หว่านใหม่แล้วพี่น้อง งามคักอีหลีเลย บ่มีผู้กิน คันมีแท้ๆ ก็บ่คิดอยากพี่น้อง เนี่ย สลัดสีม่วงจ้า เอาเหยาะอยู่นี่ มีทุกอย่างน้อยๆ นี่ละจ้า กำลังหว่านใหม่ก็มีพี่น้องนี่ กำลังสิเกิดอยู่นี่ เบี้ยน้อยๆ กำลังสิเกิด ผักยายปลูกไว้อย่างน้อยๆ นี่ละจ้า กำลังหว่านใหม่ก็มีพี่น้องนี่ กำลังสิเกิดอยู่นี่ เบี้ยน้อยๆ กำลังสิเกิด ผักยายปลูกไว้อยาก ผักสลัดสีม่วงพี่น้อง ปลูกยากยากเด้อพี่น้อง ผักอันนี้ อันนี้งามคักนี่ มาเอาไปกินซอยแหน่พี่น้อง พุ้นนะ หดผักไปก่อนพี่น้อง สวนเล็กๆ ผักคะน้าสวยๆ กรอบๆ ตัดแล้วพี่น้อง สองต้นมื้อเช้านี่ ผักคะน้า โอเคแล้วจ้า นี่ผักคะน้ายายงามๆ พี่น้อง น้อยๆ แต่ว่ากรอบๆ มาเด้อ มาเด้อ มาเอาไปกินเด้อ กินบ่เบิดก็ได้เอาถิ่ม คันมีเจ้าของ ของเจ้าของก็พอได้เก็บ อยากกินเท่าใดก็เก็บเท่านั้น บ่ได้เก็บเกินพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่ว มามามาเอาไปกินเด้อบ้านยาย อันนี้ก็สลัดสีม่วงน้อยๆนี่ละจ้ากำลังหว่านใหม่ก็มีพี่น้องนี่กำลังสิเกิดอยู่นี่ เบี้ยน้อยๆกำลังสิเกิด ผักยายปลูกไว้อย่างกำลัง หว่านใหม่พี่น้องเห็นบ่เบี้ยน้อยๆเขียวๆนี่ กำลังเกิด หว่านใหม่แล้วพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่ว มามามาเอาไปกินเด้อบ้านยาย อันนี้ก็สลัดสีม่วง ซื้อเพิ่นก็5 บาท 10 บาทบางเทียซื้อมากพี่น้อง มื้อนี้น้ำก็เป็นหยังงูบ่ไหลบ่แห้ง พี่น้อง มื้อนี้น้ำก็เป็นหยังงูบ่ไหลบ่แห้ง คะน้ากรอบกรอบ อันนี้ก็ผักสลัด หดผักไปก่อนพี่น้องสวนเล็กๆผักคะน้าสวยๆกรอบๆตัดแล้วพี่น้องสองต้นมื้อเช้านี้ ผัดคะน้านี่กำลัง หว่านใหม่พี่น้องเห็นบ่